พี่กัปตันนะครับ จะมาชำแหละข้อสอบเก้าวิชาสามัญการเทียบค่า e ทรง e ศูนย์เทียบซ้ายเทียบขวาเทียบบนเทียบล่างเทียบศักย์สูงศักย์ต่ำดูสมการดีๆว่าเอ๊ะมันเป็นรับมันเป็นจ่ายมันเป็นบวกมันเป็นลบหรือมันเป็นอะไร ก่อนรับชมวิดีโออย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กัปตันด้วยนะครับแต่ถ้าน้องไม่อยากพลาดความรู้อื่นๆเพิ่มเติมน้องสามารถติดตามได้ที่ ไอ จี Chemistry K หรือ Facebook เคมี K นั่นเองขอให้น้องๆทุกคนมีความสุขกับการรับชมวิดีโอนี้นะครับ สวัสดีครับ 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 สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับพี่กัปตันนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันเดย์วันที่มีสุข วันที่เหลือทุกข์ ไม่ไม่เหลือทุกข์สิ วันที่ดีนะครับ เป็นวันดีเลยที่พี่กัปตันนะครับ จะมาชำแหละข้อสอบเก้าวิชาสามัญให้น้องๆเห็นนะครับ ว่ามันออกเรื่องไหนบ้าง แล้วก็ออกเรื่องอะไรบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ พี่กัปตันอ้างอิงมาจากข้อสอบปีหกสี่นะครับ ปีนี้ปีหกห้าใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะก็คือแบบแอบได้มาแอบได้มาแอบได้ข้อสอบปีหกสี่มา ดังนั้นวันนี้ก็เลยเป็นวันดีนะครับที่กัปตันนะครับ จะมาชำแหละให้เห็นเลยว่าเอ๊ะมันออกเรื่องไหนข้อไหนยังไงบ้าง พร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นนะ เดี๋ยวเราจะมาลุยกันเลยนะครับ นี่ครับคือข้อสอบฉบับจริงพร้อมนะหนึ่งสอง ไปแด นี่ครับคือข้อสอบนะครับของเก้าวิชาสามัญปีหกสี่นั่นเองนะฮะถ้าน้องเห็นนะครับ อันนี้ก็คือพี่กัปตันนะครับ เอาไปพิมพ์ใหม่แล้วนะครับ พี่กัปตันน่ะเห็นแบบว่าเห็นเขาจดๆมานะครับ เอามารวบรวมนะครับ แล้วก็ได้ออกมาเป็นข้อสอบฉบับปีหกสี่นั่นเองนะครับ ซึ่งข้อสอบเคมีปีหกสี่นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงอัปเดตจากปีหกสามปีที่แล้ว ดังนั้นมันก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลง เพราะด้วยการที่ คนออกข้อสอบก็เปลี่ยนคน เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็จะมาอ้างอิงจากปีหกสี่ เพราะว่าปีหกห้าเขาบอกว่าปีหกห้าเนี่ยจะออกเหมือนปีหกสี่ ดังนั้นถ้าสมมติว่าน้องรู้แนวหกสี่ หมายความว่าแนวหกห้าก็ต้องไม่ต่างจากกันถูกต้องปะนี่ครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวพี่จะให้ดูก่อนนะครับให้เห็นนะครับว่านี่คือการทำงานของพี่นะครับ พี่จะได้ข้อสอบมาหนึ่งฉบับเสร็จปุ๊บใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวให้ดูผ่านๆไปแบบ แล้วพี่ก็จะเอาข้อสอบนะฮะมาเขียนครับว่าเอ๊ะอ่านโจทย์ปั๊บเรื่องนี้เรื่องอะไร เรื่องนี้เรื่องอะไร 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 พี่ก็จะเห็นว่า เอ๊ะ อ๋อ ในทั้งฉบับเนี่ยมันมีเรื่องอะไร เรื่องอะไร เรื่องอะไรบ้างนะครับ แล้วพี่กัปตันก็เขียนมาอยู่ที่สรุปแผ่นหน้านี้แล้วนะคะทุกคน เป็นแผ่นทองคำ เป็นแผ่นเลื่อมกรอบทอง เป็นแผ่นที่กัปตันภูมิใจมากๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ให้น้องๆฟังวันนี้นะครับสำหรับข้อสอบปีหกสี่ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มลุยกันเลยครับ เรื่องข้อสอบนะครับ แน่นอนว่าข้อสอบเก้าวิชาสามัญเป็นข้อสอบนะครับ พี่กัปตันบอกจุดเด่นก่อนแล้วกันนะฮะ จุดเด่นของข้อสอบเก้าวิชาสามัญคือออกตามหลักสูตรทุกประการไม่ค่อยออก adapt ครับ ออก adapt น้อยมากนะครับ แต่หลักๆเลยนะครับ จุดที่ต้องระวังนะฮะของข้อสอบเก้าวิชาสามัญคือ แก งแกงเก่งมากแกงแบบแกงไม่รู้จะแกงยังไงแล้วอ่ะคือสมมติมี choice ห้า choice ใช่ปะเขารู้หมดเลยเว้ยว่าเราจะเดินทางหลงไปทาง choice ไหนบวกเลขผิด choice กอไก่อย่างเงี้ยเออคิดไปทางซ้ายมี choice ขอไข่คิดไปทางขวามี choice คอควายคือ choice ห้า choice เขาอ่ะมันไม่ได้แบบ assume มาหรือเออแบบเขาเรียกอะไรนะเสนอมาแบบโง่ๆแบบไม่มีที่มาที่ไปอ่ะแต่ choice ทุก choice เขาอ่ะดักพวกแกไว้หมดแล้วเว้ยเพราะฉะนั้นนะฮะพวกแกต้องระวังดีๆนะครับมันจะเป็น feeling เหมือนแบบเฮ้ยทำข้อสอบได้ว่าแต่ออกมาจากห้องสอบคะแนนมันทำไมไม่เป็นอย่างที่เราคิดวะอย่างนั้นเลยเพราะข้อสอบมันแกล้งเรานั่นเองให้เรารู้สึกว่าเหมือนเราทำได้แต่แท้จริงแล้วไม่ฮะโดนข้อสอบหลอกนะครับอ่ะมาเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ข้อสอบ 9 วิชาสามัญกันเลยนะครับเรื่องที่ข้อสอบออกนะครับออกตามลำดับของเนื้อหาแล้วออกแก่นสำคัญเรื่องแรกเลยคือเรื่องตารางธาตุตารางธาตุเนี่ยจะออกอยู่ทั้งหมดสามข้อนะครับโดยส่วนใหญ่เราก็ชอบออกเคมีชีวิตเรื่องสารประกอบออกไซด์สารประกอบคลอไรด์การจัดเรียงอิเล็กตรอนต่างๆนะครับลองไปกลับไปทบทวนเรื่องพวกนี้ดูตารางธาตุออกสามข้อพันท้ายไอออนิกนะฮะพันท้ายไอออนิกจะออกทั้งหมดสี่ข้อออกทั้งไอออนิกโคเวเลนต์ส่วนใหญ่จะออกไอออนิกกับโคเวเลนต์ไปทบทวนไอออนิกกับโคเวเลนต์ต่อมาเป็นบทที่พี่กัปตันรู้สึกว่าแบบเด็กหลายคนจะชอบเกลียดมันมากแล้วก็ไม่ค่อยชอบลองเดามาซิใต้คอมเมนต์ว่าบทอะไรฮะน้องน้องไม่ชอบบทอะไรมากที่สุดฮะปริมาณสารสัมพันธ์ถูกต้องบทปริมาณสารสัมพันธ์นะครับเป็นเรื่องของการคำนวณเกี่ยวกับเรื่องของสารละลายซึ่งออกมากสุดถึงเจ็ดข้อด้วยกันนะฮะออกถึงเจ็ดข้อเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับมีทั้งออกอย่างง่ายแล้วก็ออกอย่างยากปะปนกันไปถ้าเป็นคนที่มีพื้นฐานอยู่บ้างเล็กน้อยก็จะสามารถเก็บบทได้บ้างบางส่วนนะครับแนะนำเลยนะต่อมาเรื่องแก๊สครับนะครับเรื่องแก๊สจะออกทั้งหมดสองข้อลองไปดูมานะครับต่อไปเรื่องอัตราการเกิดปฏิกิริยาอัตราการเกิดปฏิกิริยาจะออกทั้งหมดสามข้อซึ่งอัตราการเกิดปฏิกิริยาสำหรับพี่นะเน้นควรเก็บนี้แบบคือชอบอะพี่รู้สึกว่ามันมันมันเป็นเรื่องที่แบบไม่เกินความสามารถของพวกเราควรเก็บสมดุลสามข้อเหมือนกันควรเก็บมันควรได้อะพี่พี่คิดว่าน้องควรทำได้นะครับมีอัตรากับสมดุลเนาะอย่างละสามข้อแล้วก็กฎเบสออกสี่ข้อนะครับแล้วตัวกฎเบสเนี่ยจะเป็นตัวที่ค่อนข้างยากนิดนึงถ้าสมมติว่าใครไม่ค่อยแม่นเรื่องปริมาณสารสัมพันธ์ก็จะทำกฎเบสลำบากหน่อยนะฮะแต่ในเรื่องของกฎเบสเนี่ยออกถึงสี่ข้อนะครับเหมือนเป็นข้อปรับมานะฮะและเป็นเรื่องเคมีที่แบบสนุกสุด world ที่สุดสำหรับพี่กัปตันแหละเออต่อไปเป็นไฟฟ้าเคมีไฟฟ้าเคมีจะออกทั้งหมดสี่ข้อส่วนใหญ่แล้วจะออกเรื่อง อี ศูนย์ ไปดู อี ศูนย์ ดีๆเรื่องการเทียบค่า E ทรง อี ศูนย์ เทียบซ้ายเทียบขวาเทียบบนเทียบล่างเทียบศักย์สูงศักย์ต่ำดูสมการดีๆว่าเอ๊ะมันเป็นรับมันเป็นจ่ายมันเป็นบวกมันเป็นลบหรือมันเป็นอะไรนะครับอันนี้ไฟฟ้าเคมีและสุดท้ายท้ายสุดที่ออกเยอะเหมือนกันนะครับเคมีอินทรีย์ออกมากสุดถึง หก ข้อด้วยกันนะฮะออกเยอะมากนะครับเคมีอินทรีย์ปีนี้มันเหมือนแบบมันเพิ่งขยับมาให้ออกเยอะขึ้นนะฮะก็ออกถึง หก ข้อเลยทีเดียว แล้วก็โพลิเมอร์ออก สาม ข้อ และสุดท้ายท้ายสุดความปลอดภัยครับ ความปลอดภัยเกี่ยวกับเรื่องของการใช้อุปกรณ์นู่นนี่นั่นนะฮะมันจะเป็นความปลอดภัยจะออกเพียง หนึ่ง ข้อเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะถ้าน้องไปรวบรวมมาทั้งหมดแล้วเนี่ยอันนี้คือข้อสอบ เก้า วิชาสามัญแนวกากบาทลองไปรวบรวมดูนะครับแนวกากบาทจะมีทั้งหมด สี่สิบห้า ข้อ เพราะฉะนั้น สี่สิบห้า ข้อเนี่ยน้องลองไปดูว่าน้องอยากเก็บเรื่องไหนชอบเรื่องอะไร แต่ถ้าเป็นแบบเรื่องในความในใจพี่นะ คือเคมีอินทรีย์หกข้อ อัตราการเกิดปฏิกิริยา สาม ข้อ สมดุลเคมี สาม ข้อ เรื่องที่ควรเก็บนะโพลิเมอร์ สาม ข้อ ความปลอดภัยอีกเนี่ยทั้งหมดเนี่ยถ้าเก็บได้คะแนนเยอะมากอ่ะเพราะฉะนั้นแนะนำเลยนะครับ ไปเก็บเรื่องพวกนี้รับรองคะแนนน้องจะดีแล้วก็คะแนนน้องจะปังแน่นอนนะครับ เพราะพี่กัปตันวิเคราะห์จากข้อสอบจริงมาแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นอย่าลืมกลับไปทบทวนแล้วก็ดูตรงนี้นะครับ แล้วก็อย่าให้โจทย์โดนแกงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวใครที่ลงตะลุยโจทย์กับพี่กัปตันเอาไว้นะครับ เดี๋ยวในข้อสอบฉบับพวกนี้นะครับ พี่จะเอามา adapt มาเปลี่ยนแปลงโจทย์นิดปรับโจทย์หน่อยแต่การคิดเนี่ยยังเหมือนเดิม เดี๋ยวจะแทรกซึมเอาไว้ในคอร์สตะลุยโจทย์ของพี่กัปตัน และเดี๋ยวเราเจอกันในตะลุยโจทย์นะครับผมเออรับรองคนที่ลงตะลุยโจทย์นะไม่ผิดหวังแน่นอนเราจะได้มีการจับเวลาทำข้อสอบเสมือนจริง จับจริงเล่นจริง เจ็บจริง ได้คะแนนจริงๆนะฮะจะได้ซ้อมมือก่อนคนอื่นนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ลงตะลุยโจทย์ไว้เดี๋ยวแบบว่าเดี๋ยวเราไว้เจอกัน ส่วนใครที่ไม่ลงไม่เป็นไรนะครับน้องสามารถเอาสถิติที่พี่บอกตอนเนี้ยไปเก็บไปเลือกเก็บไปเลือกใช้ไปเลือกลุยได้เต็มที่ตามสบายเลยนะครับเพราะคนแต่ละคนเนี่ยจะเลือกเรียนเคมีเนี่ยไม่เหมือนกัน เราชอบการสอนของใคร เราก็จะไปเรียนการสอนของคนนั้น ถูกต้องปะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องมาเรียนกับพี่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์หนูเลือกคนที่ถูกใจ แล้วก็ไปเรียนกับคนคนนั้นนะครับโอเคเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้พี่กัปตันก็เอาข่าวสารดีๆ จากการวิเคราะห์ข้อสอบพี่กัปตันมาให้น้องๆแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่กัปตันด้วยนะครับ แล้วไว้เดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้าเราคลิปหน้าอาจจะเป็น PAT สองดีไหมอ่าถ้าอยากได้ PAT สองนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้พี่กัปตันนะครับสำหรับวันนี้เคมีจะไม่ยากถ้าน้องๆเปิดใจ